สวัสดีค่ะ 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 พี่เก๋ค่ะ เพจบัญชีบัญชีนะคะ อย่าลืมติดตามกดไลค์กดแชร์นะกันนะคะ ตามเพื่อนๆมาค่ะ อ๋อ เมื่อกี้ลืมปิดเสียงอันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ใครเข้ามาแล้ว เม้นมาทักทายกันหน่อยค่ะ ตามเพื่อนกันมาหน่อยค่ะ แชร์ไปหน่อยค่ะ วันนี้มีข่าวเด็ดข่าวด่วนนะคะ ฮัลโหล ฮัลโหล ช่วงตอนนี้ใกล้จะสิ้นปีแล้วใช่ไหมคะ เราก็จะมี คนเข้ามาปรึกษานะคะผู้ประกอบการต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบุคคลธรรมดานิติบุคคลนะคะ ก็จะเริ่มเข้ามาปรึกษาเกี่ยวกับเงิน เข้าบัญชีนะคะ โดยเฉพาะแม่ค้าออนไลน์นะคะ หรือว่าออฟไลน์นะคะ แต่มีการรับเงินผ่าน บัญชีธนาคาร เป็นอย่างไรคะ พอถ้าเงินเข้าบัญชีธนาคารของเรานะคะ เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ เดี๋ยวพี่เก๋ขอแชร์นิดนึงนะคะ ถ้าเกิดเงินเราเข้าบัญชีเราจะเป็นอย่างไรคะ ถ้าเกิดรายได้เราถึง 400 รายการนะคะ และ รายได้ถึง 2 ล้านบาท อันนี้ก็จะเป็นกรณีแรกนะคะ ที่เรา จะถูกส่งข้อมูล แบงค์เราจะถูกแบงค์ส่งข้อมูลให้กับกรมสรรพากรนะคะ ถามว่าจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าเรายื่น ภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา ถูกต้อง 100% ดูปากนะคะ ถูกต้อง 100% นะคะ เราก็ไม่ต้องกลัวอะไรทั้งสิ้นนะคะ แต่โดยส่วนใหญ่นะคะ ด้วยความที่ รู้เท่าไม่ถึงการ หรืออาจจะไม่รู้ หรือว่าอาจจะไม่ได้สนใจ เพราะเนื่องจากว่าปีนี้นะคะ เป็นปี โควิดใช่ไหมคะ ทุกคนก็จะดิ้นรนในการหาข้อมูล ขออภัย ทุกคนก็จะดิ้นรนในการที่จะ ทำมาหากินมากกว่าที่จะมาสนใจว่า เอ๊ะ เงินฉันเข้าบัญชีกี่รายการแล้ว ใช่ไหมคะ แต่ จะโควิดไม่โควิดนะคะ สรรพากรก็ยัง ดำเนินการที่จะตรวจสอบเราต่อไปนะคะ Big Data ก็ยังคงทำงานอยู่เช่นเดิมนะคะก็ไม่ได้แบบหนีหายไปไหนนะคะ ก็ยังทำงานกันอย่างขมักเขม้นแล้วก็ณวันนี้ก็วันที่7 ธันวาคม 2563 แล้วนะคะซึ่งก็ใกล้จะสิ้นปีเต็มทีแล้วนะคะ ปีนี้ปี 2562 2562 ปีที่ผ่านมาเนี่ยสรรพากรก็ ชิมลางจริงๆก็แจ้งเตือนมาตั้งแต่ต้นปีแล้วแหละ ตั้งแต่ประมาณเดือนมีนาว่าจะมีการส่งข้อมูล จากแบงค์ให้สรรพากรนะคะ แต่พอเอาเข้าจริงก็แค่7วันนะคะแต่ปีนี้นะคะคิดว่า คุณคิดว่ายังไงคะ สรรพากรจะใจดีแบบว่าให้ ส่งข้อมูลแค่7วันเหมือนเดิมไหมคะ ไม่น่านะคะ พี่เก๋ว่าไม่น่านะคะเนื่องจากว่า เอาพูดตรงๆนะคะก็คือ ปีนี้ ด้วยการเจอโควิดต่างๆนานานะคะแล้วก็ หลายธุรกิจ และธุรกิจใหญ่ๆหลายบริษัทหลายกิจการหลายประเภทธุรกิจไม่ว่าจะเป็นที่พักการท่องเที่ยวนะคะ ก็ค่อนข้างประสบปัญหากันแบบล้มละเนระนาดกันนะคะเพราะฉะนั้น ตัวเล็กๆที่อยู่รอดนะคะเราก็ควรจะทำหน้าที่เป็นพลเมืองที่ดีนะคะโดยการที่ นะคะ ตามเพื่อนมายังคะ มาเลยค่ะสวัสดีค่ะ ลืมเลยค่ะเมื่อกี้จะแชร์ไป Facebook ส่วนตัวนะคะ ก็ เราก็จะ วิธี3วิธีที่จะรับมือกับ เงินได้ที่จะเข้าบัญชีของเรานะคะ ปี 2563 ก็คือสิ่งแรกนะคะที่คุณนะคะจะต้องไปทำ เนี่ยวันนี้เนี่ยฟังจบเลยนะคะฟังจบปุ๊บกดเลยค่ะแอปพลิเคชันของแบงก์ต่างๆที่คุณมีอยู่นะคะที่ รายได้คุณเข้านะคะ ให้ กดเลยนะคะขอบัญชีย้อนหลังตั้งแต่มกราคม 2563 นี้นะคะ ซึ่งถ้าเป็นกสิกรไทยพาณิชย์เนี่ยก็ขอตั้งแต่ย้อนหลังได้12เดือนนะคะก็รีบขอ1ขอ statement ย้อนหลังนะคะแล้วก็มานั่ง คือแต่ละเดือนอ่ะมันก็จะมีการ บวกยอดเงินเข้าเงินออกนะคะแล้วก็ว่ากี่รายการและรวมกี่บาทนะคะคุณก็ นะคะ ใช้วิชาบวกลบนิดนึงนะคะบวกอย่างเดียวไม่ต้องลบนะคะก็คือว่า เอาแต่ละเดือนนะคะคือถ้าใครทำเป็น Excel ได้ก็ไปทำนะคะถ้าใคร ไม่สะดวกเราก็ เขียนใส่กระดาษก็ได้นะคะ ก็ใส่มาเลยว่าแบงก์ SCB นะคะ เดือนมกราเงินเข้า กี่ครั้ง จำนวนเงินเท่าไหร่นะคะ อันนี้สำหรับแบบว่าคือเราทำแบบหยาบๆก่อนนะคะก็คือทำแบบคร่าวๆดูแบบว่าเช็คแบบอุ๊ยตายแล้วฉันตั้งแต่ต้นปีฉันไม่เคย ดูอะไรมาก่อนเลยค่ะพี่เก๋ทำไงดีคะค่ะก็ไปขอ statement ก่อนเลยค่ะ1 2ก็มานั่ง list เลยนะคะว่าแต่ละเดือนเนี่ย มีเข้ากี่รายการและจำนวนเงินกี่บาทแล้วก็มาดู อัตราค่ะก็คือว่าเกิน400รายการหรือยังถ้าเกิน400รายการ รีบดูจำนวนเงินด่วนนะคะว่าถึง3ล้านถึง2ล้านบาทหรือยังนะคะขออภัยค่ะถึง2ล้านบาทหรือยังนะคะถ้าคุณผ่าน ขั้นตอนนี้นะคะผ่านขั้นตอนแรกตรงนี้ นะคะลอดไปอีกตะแกรงใหญ่ก็คือ ถึงณ วันเนี้ยถึง 3,000 รายการแล้วหรือยังนะคะ สำหรับตอนนี้แต่ละแบงค์ยังไม่ สามารถที่จะเอาทุกแบงค์มารวมกันแล้วก็ รวมกันได้นะคะเพราะฉะนั้นก็จะยังแค่ แบงค์เดียวกันนะคะ ไม่ว่าคุณมีกี่บัญชีก็แล้วแต่นะคะ แบงค์เดียวกันเช่นกรุงไทย5บัญชีรวมกันแล้วถึง400รายการไหม และถึง2ล้านบาทไหม ถ้าไม่ถึง2ล้านบาทโอเคคุณก็ไปขั้นตอนต่อไปก็คือว่า เกิน400รายการ ไม่เกิน2ล้านบาทแต่ คุณเกิน 3,000 รายการไหมคะถ้าเกิน 3,000 รายการ แบงก์ส่งข้อมูลให้กับสรรพากรทุกกรณีนะคะ ย้ำดูปากนะคะถ้าเกิน 3,000 รายการไม่ว่ารวมเงินกี่บาทก็แล้วแต่นะคะ แบงก์ส่งข้อมูลให้กับสรรพากรทุกกรณีนะคะ สำหรับแบงก์เดียวกันนะคะแต่ต่างแบงก์นี่เขายังไม่รู้ข้อมูลซึ่งกันและกันก็อนาคตก็อาจจะ มีก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้น ขั้นตอนที่3นะคะคุณรวมรายการแล้วดูนะคะว่าอย่างไร แล้วก็ไปเช็คตัวเองดูนะคะว่า เอ๊ะตั้งแต่ต้นปีเนี่ย คุณยื่นภงด94แล้วหรือยัง นะคะ แล้วก็สิ้นปีนี้ก็เตรียมยื่นภงด91นะคะ90 91กัน ว่า ตัวเลขเป็นอย่างไรถ้า บังเอิญ ขายดีจัดค่ะ ถึง 1.8 ล้าน พอถึง 1.8 ล้านปุ๊บเนี่ย เกิดอะไรขึ้นคะคุณจะต้อง จดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มนะคะ จำได้ไหมคะ 1 ขอ statement 2 ดูรายการ เช็ครายการว่ากี่ครั้งกี่บาทนะคะ 3 ก็มาคำนวณภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาของเรานะคะว่าเราไปอยู่ใน rate ไหนอะไรก็เตรียมการลดหย่อนภาษีต่างๆนะคะที่รัฐให้เรานะคะไม่ว่าจะเป็นช็อปดีมีคืน 30,000 บาทหรือว่าเป็นการ บริจาคเงินการกุศลสาธารณะอะไรพวกนี้นะคะ แล้วก็ไม่แน่ใจว่าช่วงนี้นี่มีน้ำท่วมที่ภาคใต้ก็จะมีแคมเปญอะไรออกมาเพิ่มหรือเปล่านะคะ แต่ ถ้าคุณมีรายได้ถึง 1.8 ล้านนะคะส่วนที่เกิน 1.8 ล้านเนี่ยคุณก็จะต้องไปรีบไปนำส่งภาษีภายใน ภาษีมูลค่าเพิ่มภายใน 30 วันนะคะ ก็คือคูณ 7% พอถึง 1.8 ล้านปุ๊บเนี่ยคุณก็จะต้องไปดูนิดนึงนะคะว่าถ้าฉันไปยื่นภาษี 7% เนี่ย เรายังคงมีกำไรอยู่ไหมเคยไหมคะ เคยเช็คไหมคะว่าเราทำธุรกิจอยู่เนี่ยค้าขายออนไลน์เนี่ย เรารายได้เราเยอะจริงเงินเข้าเยอะจริง แต่กำไรจริงๆเรามีเท่าไหร่เราจำได้ไหมคะ ถ้าเกิดใครที่ไม่เคยแยกบัญชีเลยนะคะระหว่างบัญชีส่วนตัวกับบัญชี ทำการค้าขายในนามคนธรรมดาเนี่ยคุณจะดูไม่ออกเลยนะคะ เพราะว่าอะไรเพราะว่าคือส่วนใหญ่ใช่ไหมคะก็จะทำแบบว่าซื้อมาขายไป เรามีทุนเราก็เอาไปซื้อเสร็จก็เอามาขายคือไม่เคยทำบัญชีสต็อกไม่เคยมันทำบัญชีต้นทุน ไม่เคยทำบัญชีรับจ่ายว่าแบบเอ๊ะเรามีรับจ่ายเท่าไหร่อะไรเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้น รีบไปทำด่วนนะคะถ้าเกิน 1.8 ล้านเนี่ย คุณก็รีบไปดูเลยว่าเอ๊ะมันมีไหม ไปขอ statement เลยนะคะ เขาก็จะมีรายการว่าเรารับเงินโอนจากใครอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไป checklist ตัวเองเลยนะคะว่าอันนี้พ่อแม่พี่น้องให้มาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นเงินได้โดยเสน่หาอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าเพื่อนยืมไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นะคะหรือว่ามีคนโอนมาร่วมบริจาค การกุศลเรื่องนี้เรื่องนี้เรื่องช่วยเหลือน้ำท่วมเรื่องกฐินผ้าป่าอะไรพวกนี้นะคะเพราะฉะนั้นนะคะก็รีบไปจัดการตัวเองนะคะ อย่ารอให้สายเกินแก้ อย่ารอให้ปัญหาเกิดแล้วคุณถึงจะมีเวลาที่จะกลับมาดูนะคะ ก้มหน้าลองดู statement ของตัวเองด้วยนะคะมีกี่รายการนะคะ ถ้าเกิน400รายการ ถึงและ2ล้านรีบเช็คด่วนใน step แรก step ที่2ก็คือ 3,000 รายการ ไม่ดูจำนวนเงินนะคะเพราะฉะนั้น นะคะฝากไว้ณวันนี้นะคะ รีบไปเช็ค statement เงินเข้าของตัวเองด่วนนะคะ ก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์เพจบัญชี้บัญชี แล้วก็ช่อง YouTube บัญชี้บัญชี ตอนนี้พี่เก๋มี Line OA บัญชี้บัญชีแล้วเช่นกันนะคะ ก็ใครอยากจะปรึกษาอะไรก็ inbox เข้ามาได้นะคะ ทิ้งคำถามไว้ได้เลยนะคะ วันนี้พี่เก๋ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย